สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน Font นะคะ หรือรูปแบบตัวหนังสือนะคะ ในโปรแกรม powerpoint นะคะ ให้เหมือนกันทุกสไลด์ในครั้งเดียวนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเปิดงานนะคะ ที่เราต้องการจะเปลี่ยน Font นะคะ ซึ่งงานนี้นะคะของเรายังเป็นตัวหนังสือนะคะ หรือ Font แบบอังสนางนิวนะคะ ขั้นตอนนะคะในการเปลี่ยนนะคะ ก็คือให้ทุกคนมาที่เมนูหน้าแรกนะคะ จากนั้นไปที่เมนูแทนที่นะคะ แล้วเลือกที่คำว่าแทนที่ Font อ่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงช่องแรกนะคะ คือ Font ที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันก็คืออังสนางนิวนะคะ ช่องที่สองนะคะ เราจะแทนที่ด้วยนะคะ เราก็มาเลือก Font นะคะ ที่เราต้องการนะคะ ซึ่งเราจะเลือกเป็นไทยสารบัญนะคะ เมื่อเราเลือก Font ที่เราต้องการแล้ว เราก็กดคำว่าแทนที่นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ Font ไทยสารบัญนะคะ ในทุกๆสไลด์เลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการเปลี่ยน Font นะคะ ในโปรแกรม powerpoint ให้เหมือนกันในทุกๆสไลด์นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ